สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับโปรแกรม Excel สองพันสิบสาม นะครับ สำหรับ part นี้เป็น part ที่สามนะครับ ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแถบคำสั่งนะครับ ว่ามีแถบคำสั่งอะไรบ้างนะครับ เอามาดูแถบคำสั่งแรกกันเลยนะครับ ก็คือหน้าแรกนะครับ ส่วนนี้ก็ ก็ส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วย ส่วนของข้อความ ตำแหน่ง การแสดงผลอย่างนี้ การจัดฟอนต์ ใส่ฟอนต์ การใส่ตัวหนาใส่สีให้กับข้อความของเรานะครับ หรือว่าการแทรกหรือว่าลบแถวและคอลัมน์นะครับ และการค้นหาข้อความนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ส่วนของถัดไปครับ เป็นแท็บแทรกนะครับ แท็บแทรกครับ ก็จะมีพวกกลุ่มแทรก Object ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตาราง พวกการแทรกตาราง พวกกราฟอย่างนี้ครับ แผนภูมิ รายงาน หรือว่าเป็นพวกรูปภาพ รูปร่างนะครับ หรือว่าจะเป็นข้อความศิลป์ การแทรกสมการ สัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในส่วนของแถบแทรกนะครับ ในส่วนของถัดไปครับ เป็นแถบเค้าโครงหน้ากระดาษครับ อ่าครับ เค้าโครงหน้ากระดาษเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นการเลือกโทนสีนะครับ โทนสีชุดของสีเลยครับ เนี่ยครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามโทนสีที่เราเลือกนะครับ อืม แล้วการกำหนดระยะขอบครับ แล้วก็แนว แนวของหน้ากระดาษเนี่ยครับ ว่าจะเลือกเป็นแนวตั้ง หรือว่าแนวนอนนะครับ ครับในแถบของแท็บถัดไปนะครับ เป็นแท็บของสูตรนะครับ สูตรนะครับ ก็จะเป็นพวกการแสดงกลุ่มฟังก์ชันการคำนวณ หรือว่าการแทรกสูตรครับ การตั้งชื่อเซลล์ การตรวจสอบแก้ไขสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในส่วนของคำว่าสูตรนะครับ ในส่วนถัดไปครับ เป็นส่วนของแถบข้อมูลนะครับ แถบข้อมูลนี้ก็จะประกอบไปด้วยการจัดเรียง อืม การจัดเรียง การกรองนะครับ การนำเข้าและส่งออกข้อมูลนะครับ ก็จะอยู่ในแถบของข้อมูลครับ ต่อไปครับ เป็นส่วนของ รีวิว นะครับ รีวิว ก็จะเป็นการตรวจสอบตัวสะกดคำของเราครับ การแปล การป้องกันอะไรอย่างนี้ และการให้แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของวิวนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของมุมมองนะครับ มุมมองก็จะไปประกอบไปด้วยการเปลี่ยนมุมมองสมุดงานนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนมุมมองสมุดงานได้เลย แล้วก็การจัดเรียงหน้าต่าง การเปรียบเทียบงานของเรานะครับ อ่า ถัดไปครับ เป็นแถบคำสั่งพิเศษ อ่า แถบคำสั่งพิเศษนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ จนกว่าเราจะเลือก Object ใด Object หนึ่งนะครับ เหมือนตรงนี้ผมเลือกตรง Object ตารางนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเครื่องมือแผนภูมิขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้แก้ไขครับ อ่าสมมติว่าผมเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่าสมมติว่าผมเลือกรูปภาพ รูปเดียวกัน อ่าสมมติเลือกรูปภาพนี้นะครับ เนี่ย Object พิเศษตรงนี้ครับ เป็นแต่เครื่องมือพิเศษตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นตามที่ Object เราเลือกนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เป็นแผนภูมิใช่ไหมพอเราเลือกรูปภาพมันจะขึ้นเป็นเครื่องมือรูปภาพมาแทนครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ